สวัสดีครับ ผมนายธีรพัฒน์ จูคล้าย รหัสประจำตัว 65301040163
สวัสดีครับ ผมนายสุภวัฒน์ ผิวงาม รหัสประจำตัว 65301040171 ครับ
อะไร Input สวิตช์ตัวที่ 1 x 1 สวิตช์ตัวที่ 2 x 2สวิตช์ตัวที่ 3 x 3สวิตช์ตัวที่ 4 x 4สวิตช์ตัวที่ 5 x 5รีเลย์ตัวที่ 1 y 1รีเลย์ตัวที่ 2 y 2เงื่อนไข กดสวิตช์ตัวที่ 1 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 ทำงาน รีเลย์ตัวที่ 1 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 1
นี่ครับทำงานตลอด
เมื่อกดสวิตช์ตัวที่ 2 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 1 หยุดทำงาน
นี่ครับหยุดทำงาน
กดสวิตช์ตัวที่ 3 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 2 ทำงาน
นี่ครับทำงาน
รีเลย์ตัวที่ 2 ทำงานตลอดหลังจากกดสวิตช์ตัวที่ 3
นี่ครับทำงานตลอดทำงานอยู่
กดสวิตช์ตัวที่ 4 ส่งผลให้รีเลย์ตัวที่ 2 หยุดทำงาน
นี่ครับหยุดทำงาน
รีเลย์ตัวที่ 1 และรีเลย์ตัวที่ 2 ไม่สามารถทำงานพร้อมกัน
นี่ครับ ถ้ามันทำงานจะทำงานไม่ได้ครับ ครับแป๊บนึงครับ นี่ครับ มันเปิดพร้อมกันไม่ได้นะครับ ต่อไป
กดสวิตช์ตัวที่ 5 รีเลย์ตัวที่ 1 และตัวที่ 2 หยุดทำงาน
นี่ครับหยุดทำงาน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ